สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจนะครับ ของบริษัท Isuzu MahanakornPET สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ วันนี้ผมมีสาระดีๆ เกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์เครื่องยนต์นะครับ เบื้องต้นให้ดูนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ย เราควรจะตรวจเช็คเมื่อไหร่ และประโยชน์ของการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ย มียังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆแล้วกันครับ ว่าการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเบื้องต้นทำยังไงครับ เชิญครับ สิ่งสำคัญสิ่งแรกนะครับ ที่จำเป็นต้องทราบก็คือตัวก้านวัดของน้ำมันเครื่องสีเหลืองๆที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ โอเค เราอาจจะชักขึ้นมานะครับ เพื่อตรวจเช็คก่อนว่าน้ำมันเครื่องมีอยู่ในในระบบไหมนะครับ โดยการที่จะต้องเอาผ้าสะอาดนะครับ เช็ดนะ เช็ดก้านวัดนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องพอมีอยู่ไหมอ่าหลังจากที่เราเช็ดเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาก้านวัดเนี่ย ใส่เข้าไปในช่องของเอ่อกระบอกเช็คน้ำมันเครื่องอีกทีนึงนะครับโอเคอาจจะทำการบิดสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ชักออกมา ดูระดับน้ำมันเครื่องนะครับ จะอยู่ระหว่างจุดจุดบนและจุดล่างนะครับ น้ำมันเครื่องจะต้องอยู่ในระหว่างนี้นะครับ เป็นอันว่าน้ำมันเครื่องในห้องเครื่องสมบูรณ์นะครับ โอเค ประโยชน์ของการเช็คน้ำมันเครื่องอยู่เป็นประจำคือทำให้เรารู้ว่าน้ำมันเครื่องของรถยนต์เราเนี่ยรถที่รักของเราเนี่ยไม่หายไม่พร่องไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวลูกค้าเองมีเวลานะครับ เดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่งก็ลองเช็คได้เองจากวิธีเบื้องต้นที่ผมแนะนำนะครับ หรือไม่ก็อีกทีเข้า service ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลตามการรับประกันของ Isuzu นะครับ ถ้ายังไงได้ความรู้ดีๆ ก็บอกต่อนะครับ ฝากกดติดตามใน YouTube ของทาง Isuzu MahanakornPET สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ด้วย วันนี้ผมขอลาไปก่อน ครั้งหน้าเดี๋ยวมีความรู้ดีๆ จะมาแจ้งให้ฟังอีกที ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ